อยู่ภายในเงาของพระมหาเจดีย์พุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ วันนี้จะตอบคำถามว่า ชาวพุทธมากราบเจดีย์มากราบต้นพระศรีมหาโพธิ์ไปเพื่ออะไร เนื่องจากมีพระสงฆ์อยู่รูปหนึ่งที่มีชื่อเสียงได้พูดถึงต้นพระศรีมหาโพธิ์ว่าต่อให้กราบไปเท่าไหร่ก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ถ้ากราบต้นโพธิ์แล้วบรรลุธรรม คนอินเดียที่อยู่แถวนี้คงจะบรรลุธรรมกันไปหมดแล้ว การที่พูดถึงต้นพระศรีมหาโพธิ์ในแง่แบบนี้ท่านไม่ได้เป็นคนแรก แล้วนี่ก็ไม่ใช่แค่ครั้งแรกเท่านั้น มีคนเข้าใจผิด มีคนเป็นมิจฉาทิฏฐิ พูดอย่างนี้มาก่อนท่านทุกยุคทุกสมัย เนื่องจากพระที่ท่านได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ นอกจากจะพูดผิดธรรมวินัย ยังพูดผิดประวัติศาสตร์ แถมยังพูดผิดบริบทของประเทศอินเดียในปัจจุบัน การกราบต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นสิ่งที่แม้แต่พระอรหันต์ตลอดจนพระอริยบุคคลทั้งหลายก็ยังคงกราบไหว้เคารพบูชา เพราะต้นพระศรีมหาโพธิ์คือสหชาติของพระพุทธเจ้า คือสถานที่ประทับตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณของพระพุทธองค์ และเป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรับรองเอาไว้ในมหาปรินิพพานสูตร เมื่อพระอานนท์ไปทูลถามพระองค์ว่า ในกาลก่อนเมื่อพระสงฆ์จากทิศต่างๆ ปรารถนาที่จะเข้ามาเฝ้าพระองค์ จะได้เห็นพระองค์ ได้นั่งใกล้พระองค์ ได้เกิดความจำเริญใจ แต่ในกาลต่อไปเมื่อพระองค์ล่วงไป ภิกษุทั้งหลายจะไม่ได้เห็นพระองค์ จะไม่ได้นั่งใกล้พระองค์ จะไม่ได้จำเริญใจแล้ว พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่า สังเวชนิสถานเป็นสิ่งที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาควรเห็น สังเวชนิสถานคือ หนึ่ง สถานที่ที่พระตถาคตประสูติ สอง สถานที่ที่พระตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก คือต้นพระศรีมหาโพธิ์แห่งนี้ สาม สถานที่พระตถาคตได้ยังพระธรรมจักรให้เป็นไป สี่ สถานที่ที่พระตถาคตเสด็จดับขันธปรินิพพาน ชนเหล่าใดเที่ยวจาริกไปสู่เจดีย์ทำจิตให้เลื่อมใส เมื่อทำกาละแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ พระพุทธเจ้ารับรองสถานที่แห่งนี้ พระพุทธเจ้ารับรองเจดีย์และต้นพระศรีมหาโพธิ์ว่าเป็นสิ่งเครื่องแทนพระองค์ได้ ทั้งยังตรัสอีกว่าเมื่อมีจิตเลื่อมใสทำการบูชา แต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ หมายถึงการสามารถปิดอบายภูมิได้ในชาตินี้ทีเดียว ดังนั้นการกราบต้นพระศรีมหาโพธิ์จึงมีคุณอเนกอนันต์ และที่ท่านพูดว่าถ้าคนกราบต้นพระศรีมหาโพธิ์และสามารถบรรลุธรรมได้ คนอินเดียคงจะบรรลุธรรมไปหมดแล้ว ข้อนี้ท่านคิดจริงๆหรือว่าจะไม่มีใครบรรลุธรรมจากการกราบต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่นี่ เพราะที่นี่ตั้งแต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานได้กลายเป็นมหาสังฆารามขนาดใหญ่ เป็นที่ชุมนุมหมู่ภิกษุเรือนแสนถึงเรือนล้าน และที่นี่ก็เป็นวัดมายาวนานจนถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ จึงได้ถูกคนต่างศาสนาเข้ามาเผาทำลายจนย่อยยับพังพินาศไป และพระพุทธศาสนา ก็สิ้นสูญไปจากอินเดียในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก เมื่อนาลันทาล่มสลาย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาที่นี่ถูกกลบฝังเอาไว้ด้วยผืนธรณี ยาวนานมา หกเจ็ดร้อย ปี จนพระพุทธศาสนาค่อยๆกลับฟื้นคืนมาอีกครั้ง แล้วที่พระพุทธศาสนากลับฟื้นคืนมาได้ ก็เพราะมีเจดีย์มีต้นพระศรีมหาโพธิ์หากแม้ไม่มีเจดีย์คงจะไม่มีใครรู้เลยว่าที่นี่เคยเป็นที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เคยเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าแสดงพระสัทธรรมประกาศพระพุทธศาสนา แล้วเราคงจะไม่มีโอกาสได้ตามรอยบาทพระศาสดา ไม่มีโอกาสได้ยืนยันว่าพระพุทธเจ้ามีตัวตนอยู่จริงๆในหลักฐานเชิงประจักษ์ แต่เพราะมีที่แห่งนี้จึงเป็นที่เจริญกุศลใหญ่ของชาวพุทธทั่วโลกที่หลั่งไหลมา มาบูชามาสักการะ มาศึกษา มาเรียนรู้ มาประพฤติปฏิบัติธรรม จนทำให้พุทธธรรมนั้นกระจรกระจายออกไปทั่วโลกอีกครั้ง นี่คือคุณของการมีเจดีย์มีต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ท่านปรามาสนั่นแหละ ที่แห่งนี้ในปัจจุบันคนที่นอนอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ชาวอินเดียที่อยู่บริเวณรอบๆเขาไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา ดังนั้นต่อให้เขานอนใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นร้อยปีเขาก็จะไม่บรรลุธรรม เพราะเขาไม่เข้าใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่เข้าใจหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ดังนั้นท่านจะมาเปรียบเทียบได้อย่างไรว่า การกราบต้นพระศรีมหาโพธิ์ทำให้บรรลุธรรมไม่ได้ ถ้าบรรลุธรรมได้คนอินเดียคงจะบรรลุธรรมไปหมดแล้ว เพราะข้อนี้ท่านไม่เข้าใจทั้งพุทธธรรม ไม่เข้าใจทั้งพระดำรัสของพระศาสดา ไม่เข้าใจทั้งประวัติศาสตร์ แล้วก็ไม่เข้าใจทั้งบริบทของสังคมอินเดียในปัจจุบัน ซึ่งการกราบต้นพระศรีมหาโพธิ์แบบนี้ได้มีอานิสงส์ปรากฏในพระไตรปิฎกมากมาย อย่างเช่นเรื่องของพระปัญจทีปิกาเถรี ผู้ที่ในอดีตได้เคยเห็นต้นพระศรีมหาโพธิ์และระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วยกมือวันทาท่วมศีรษะด้วยเสียงกล้าว จากนั้นนั่งใกล้ต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่เจ็ดวัน ก่อนจะจากไปได้นำประทีปมาจุดบูชาห้าดวง ซึ่งการกระทำเช่นนี้เป็นปัจจัยให้หลังจากท่านตกตายไปได้เกิดเป็นนางฟ้ามีทิพยวิมานมีทิพยสมบัติอันเลิศเลอ แล้วเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในสุคติภพได้เกิดเป็นมเหสีของท้าวสักกะเทวราชผู้เป็นใหญ่ในเทวโลกร้อยครั้งได้เกิดเป็นมเหสีของมหาจักรพรรดิราชผู้ปกครองโลกทั้งใบคือเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งอีกแปดสิบครั้งอีกทั้งยังเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในสุคติภพแสนกัปจนมาถึงชาติสุดท้ายยุคสมัยของพระพุทธเจ้าเราได้พบพระพุทธเจ้าตั้งแต่อายุเจ็ดขวบได้ฟังธรรมและบรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยทิพยจักขุญาณอันแจ่มใสบริสุทธิ์เพราะอานิสงส์จากการถวายประทีปบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์ หรือเรื่องของพระคันโททกะทายกะเถระท่านได้เคยนำหม้อน้ำที่บรรจุด้วยน้ำอบน้ำหอมนำมาลาดรถบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วยการบูชาเพียงนี้ทำให้เมื่อท่านตกตายไปมีนางฟ้าเป็นบริวารถึงหนึ่งแสน และท่านเป็นผู้ที่ปราศจากโรคภัยปราศจากความเศร้าโศกปราศจากความเดือดร้อนใดๆเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในสุคติภพได้กลายเป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชหนึ่งครั้ง และที่สุดมาเกิดในสมัยพุทธกาลได้ฟังธรรมจากพระเจ้าและบรรลุอรหัตผล นี่คืออานิสงส์จากการได้บูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์ ดังนั้นการจะบอกว่ามาบูชาทำอะไรต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็มาบูชาเพื่อให้บังเกิดบุญบังเกิดกุศลจนเป็นปัจจัยที่ทำให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ มาบูชาเพื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นการสร้างอัธยาศัยนำไปสู่การบรรลุธรรมถึงที่สุดหรือถ้าเรามีปัญญามีความเฉลียวฉลาดเมื่อเรามาสู่ต้นพระศรีมหาโพธิ์มาสู่เจดีย์เราพิจารณาถึงสังเวคธรรมให้เห็นว่าแม้พระพุทธเจ้าผู้เป็นที่สุดผู้เป็นเลิศเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสุดท้ายก็ยังไม่พ้นความตายแม้แต่พุทธสถานของพระองค์ก็ยังมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไปตามกฎของพระไตรลักษณ์ไม่มีอะไรสามารถจะฝืนกฎแห่งความเป็นจริงนี้ไปได้แล้วน้อมเข้ามาพิจารณาว่าแม้เราเองก็จะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายและสูญสลายไปในที่สุดเช่นเดียวกัน มองให้เห็นถึงพระไตรลักษณ์มองให้เห็นถึงความไม่เที่ยงความทนอยู่ไม่ได้และความแตกสลายเราย่อมสามารถจะเข้าถึงบรมธรรมบรรลุธรรมจนถึงที่สุดในชาติปัจจุบันได้ และนี่คืออานิสงส์ของการกราบต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่บางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมชาวพุทธจึงกราบต้นพระศรีมหาโพธิ์